สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วิชาประวัติศาสตร์ โดยคุณครูอาริดายูโซ จากโรงเรียนสุเหร่าเขียวค่ะ และในวันนี้เราจะมารู้จักข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับอาณาจักรรัตนโกสินทร์ สำหรับวันนี้เราจะพูดถึงภูมิปัญญาไทยในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนในเรื่องของภูมิปัญญาในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ในข้อที่หนึ่ง อธิบายภูมิปัญญาไทยที่สำคัญในสมัยรัตนโกสินทร์ได้ สอง วิเคราะห์ภูมิปัญญาในสมัยรัตนโกสินทร์ในด้านต่างๆได้ สาม เห็นคุณค่าความสำคัญของภูมิปัญญาไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เรามาดูก่อนว่าภูมิปัญญานั้นคืออะไร ภูมิปัญญาคือความรู้ ความคิดจากการปฏิบัติของพ่อแม่ ปู่ย่า ตายาย และบรรพบุรุษที่ใช้แก้ปัญหาเพื่อให้มีชีวิตรอดและดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข พร้อมแล้วเรามาดูภูมิปัญญาไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ด้านต่างๆนะคะ ด้านที่หนึ่ง สถาปัตยกรรม ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ลักษณะคล้ายกับอยุธยาตอนปลาย เช่น รัชกาลที่หนึ่ง ทรงนิยมสร้างแบบจีน เช่น วัดยานาวา ดังภาพนะคะ รัชกาลที่สี่ถึงหก ทรงนิยมสร้างแบบตะวันตก ด้านที่สอง ด้านประติมากรรม สิ่งก่อสร้างต่างๆ ส่วนใหญ่เป็นพระปรางต่างๆ ไม่นิยมปั้นรูปมนุษย์ แต่อิทธิพลตะวันตกจะเน้นรูปมนุษย์ รูปกษัตริย์ เป็นบุคคลสำคัญนะคะ สาม ด้านจิตรกรรม ภาพวาดเกี่ยวกับพุทธประวัติ ชาดก สอดแทรกวิถีชีวิตประชาชน รัชกาลที่สาม รับอิทธิพลจากจีน รัชกาลที่สี่ รับอิทธิพลจากตะวันตก มีทั้งแบบสามมิติ ด้านที่สี่นะคะ ด้านวรรณกรรม ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ร่วมแต่งบทรามเกียรติ์ กวีพระยาพระคลังหน แต่งเรื่องสามก๊ก ราชาธิราช รัชกาลที่สอง พระราชนิพนธ์อิเหนา ไกรทอง เป็นยุคทอง ยุคกวีสำคัญก็คือ สุนทรภู่นั่นเอง การต่อมาในสมัยรัชกาลที่สามกวีคนสำคัญคือสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสนิพนธ์เรื่องลิลิตตะเลงพ่ายร่ายยาวมหาชาติ ในสมัยรัชกาลที่สี่กวีคนสำคัญก็คือหม่อมราโชไทยแต่งเรื่องนิราศลอนดอนนะคะต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้าได้รับอิทธิพลจากตะวันตกมีการออกแบบหนังสือพิมพ์โดยสามัญชนกสรกุหลาบเทียนวัน และในสมัยรัชกาลที่หกอิทธิพลตะวันตกกวีสำคัญก็คือนายชิตบุรทัศน์กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ ด้านวรรณกรรมในสมัยรัชกาลที่เจ็ดจนถึงปัจจุบันวรรณกรรมจะมีความหลากหลายผสมผสานจารีตแบบไทยและแบบตะวันตกนักเขียนคนสำคัญนั่นก็คืออังคารกัลยาณพงศ์คำพูนบุญทวี ด้านที่ห้าด้านการแพทย์แผนไทยรัชกาลที่หนึ่ง ทรงจัดตั้งกรมหมอและโรงพระโอสถจารึกตำรายาและรูปฤาษีดัดตนไว้ตามศาลาวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเพื่อรักษาความรู้โบราณและเผยแพร่ให้กับราษฎรดังภาพดังกล่าวนะคะนักเรียน สมัย ด้านการแพทย์ในสมัยรัชกาลที่สองโปรดให้มีการรวบรวมชำระตำรายาโบราณต่างๆต่อมาในสมัยรัชกาลที่สามโปรดให้จารึกตำรายาตำราการนวดการใช้สมุนไพรต่างๆการรักษาโรคเด็กและผู้ใหญ่ลงบนแผ่นหินและนำไปติดไว้บริเวณเสาระเบียงวัดราชโอรสนะคะดังภาพในตัวอย่างนะคะ ต่อมานะคะภูมิปัญญาด้านการแพทย์แผนไทยในสมัยรัชกาลที่ห้าโปรดให้ชำระตำราแพทย์แผนไทยเพื่อรักษาตำราแพทย์เก่าๆไว้ให้ไม่ให้สูญหายนะคะดังภาพตัวอย่างนะคะนี่คือตำราแพทย์ในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ สรุปในเรื่องของภูมิปัญญาไทยในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะมีด้วยกันห้าด้านนะคะด้านที่หนึ่งด้านสถาปัตยกรรม ด้านที่สองด้านประติมากรรม ด้านที่สามจิตรกรรม ด้านที่สี่วรรณกรรม และด้านที่ห้าด้านการแพทย์แผนไทยภูมิปัญญาไทยในสมัยรัตนโกสินทร์เหล่านี้ล้วนมีความสำคัญกับประชาชนชาวไทยมากและประชาชนชาวต่างชาติด้วยทุกคนนักเรียนทุกคน สามารถอนุรักษ์รักษาและเห็นคุณค่าความสำคัญของวัฒนธรรมภูมิปัญญาไทยได้นะคะ และแล้วก็เข้าสู่กิจกรรมพัฒนาทักษะนะคะโดยคุณครูจะมีกิจกรรมใบงานให้นักเรียนนะคะ เชิญชมใบงานกันเลยค่ะ ใบงานคุณครูกำหนดให้ในเรื่องของภูมิปัญญาไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ โดยให้นักเรียนเลือกคำตอบแล้วเติมคำตอบให้ถูกต้องนะคะ รูปแบบการทำใบงานมีสองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งคือการลอกโจทย์และเขียนลงในสมุดได้เลยนะคะ หากใครไม่สะดวกในสมุดใช้วิธีการสแกนนะคะ สแกนโดยใช้โทรศัพท์มือถือของนักเรียนไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ดังต่อไปนี้ แล้วนักเรียนปริ้นใบงานและสามารถทำใบงานได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้คุณครูขอให้นักเรียนสนุกกับการเรียนรู้นะคะ วันนี้คุณครูต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ